กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ อี พี ห้าร้อยสามสิบ นะครับ วันนี้มีพระเครื่องนะครับ เข้าใหม่ทุกรายการเลยนะครับพี่นะ ฝากพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกกันเลยนะครับ นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนรายการไหนติดต่อทักแชทข้อความไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ รายการแรกเป็นเหรียญฉลองมนศักดิ์นะครับ พระครูวิมลสิทธิการนะครับ วงเล็บว่าหลวงปู่บุญรอดนะครับพี่นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ วัดวังน้ำเขียวจังหวัดนครปฐมนะครับพี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างด้วยกันสองร้อยเหรียญนะครับพี่นะ สร้างน้อยและหายากมากนะครับพี่รุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญเลื่อนนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนเนื้อเงินนะครับพี่นะครับ การจัดสร้างสองร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับพี่นะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินเดิมๆนอนกล่องเลยครับพี่นะครับ เหรียญนี้นะครับพี่นะครับ จัดสร้างสองร้อยเหรียญเป็นเหรียญหลวงปู่บุญรอดนะครับผมนะนี่เป็นเหรียญหลวงปู่บุญรอดนะครับ วัดวังน้ำเขียวนะครับพี่นะครับ เหรียญนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มีสร้างแค่สองร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับ เฉพาะเนื้อเงินนะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นด้านหลังมีรอยจานนะครับนะ ด้านหลังมีรอยจานเป็นรอยจานด้วยดินสอนะครับ นะครับ แล้วก็มีจีวรแล้วก็ตะกรุดสองดอกนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าเลยครับ เป็นกรอบพลาสติกเก่ามากเลยครับ เป็นรูปนั่งหลวงปู่ทิมแบบนี้ครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ ต่อมาครับ เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับผม นี่ครับ เหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับ เหรียญนี้นะครับพี่นะครับ เหรียญครูบาบุญชุ่มปีสองพันสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ นี่เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มปีสี่แปดนะครับ เอาสามร้อยบาทนะครับ เหรียญนี้ขอสามร้อยนะครับ ต่อมาองค์นี้ครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่กุ อ่า เขาเรียกว่าพระ อะไรนะลืมชื่อแล้วพี่ วัดธรรมรังสีอะพี่นะครับ นี่ครับเป็นวัด วัดธรรมรังสีนะครับ พี่นะพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดธรรมรังสีนะครับเห็นไหมครับนี่ มวลสารพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ อยู่ในยุคของสมเด็จวัดระฆังนะครับ การจัดสร้างนะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ กุ ธรรมรังสีนะครับ พี่นะครับนี่ครับ อ่าสวยๆเลยครับ องค์นี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับ พี่องค์นี้ นะครับ ต่อมาองค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ สวยมากเลยนะครับ พี่องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์นิยมเก่าเลยนะครับ อ่านี่ครับ มี ช่อด้วยนะครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อ น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นพระพุทธชินราชเข่าลอยนะครับ นี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับ พี่นะ เดิมๆเลยนะครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับ พระพุทธชินราชเข่าลอยนะครับ นี่ครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับ องค์นี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมานะครับ พระสมเด็จจิตรลดานะครับ นี่ครับ พระสมเด็จจิตรลดานะครับ องค์นี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ หนามากเลยครับพี่นะครับ นี่เก่าๆบ้านๆเลยพี่นะครับ ด้านหลังนี่ครับ เห็นไหม มีรอยทองด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ พระสมเด็จจิตรลดานะครับ องค์นี้นะครับ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ จิตรลดานะครับ ต่อมาครับ เหรียญนั่งเต็มองค์หลวงปู่ทิมนะครับ ปีหนึ่งแปดครับ เป็นเหรียญไตรมาสปีหนึ่งแปดครับ เหรียญนี้ครับ หมายเลขโค้ดหนึ่งสองนะครับ นี่ต่อคมๆดูผิวว่ารู้แล้วนะพี่นะนี่ครับ หลวงปู่ทิมผิวอย่างนี้เลยนะครับ ผิวไฟอย่างนี้เลยครับ หมายเลขโค้ดหนึ่งสองนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่นะครับ ดูครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเลยนะครับ หลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดนะครับ เหรียญนี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับ เหรียญ อ่าพระสมเด็จพิมพ์ปางสมาธินะครับ วัดเขาตะเขารุ่นแรกนะครับ นี่ครับ สมเด็จปางสมาธิวัดเขาตะเขารุ่นแรกนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อครับพี่นะครับ ดูครับ เป็นสมเด็จวัดเขาตะเขารุ่นแรกนะครับ สวยๆเลยครับพี่ นะครับ นี่ครับสมเด็จวัดเขาตะเขารุ่นแรกนะครับองค์นี้เอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน นะครับ ต่อมาครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับช่างชาวบ้านนะครับ นี่ครับเนื้อผิวพรายเงินขึ้นเลยนะครับองค์นี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูรูปองค์ประกอบนะครับในหนังสือนะครับ นะครับสนใจโทรได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่ครับพี่นะครับองค์นี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ชาวบ้านนะครับนี่ครับ นี่ครับองค์นี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินเมืองพิจิตรนะครับ เปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการพระเครื่องเมืองไทยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ องค์ล่างนะครับนี่มี ห้วยเขนด้วยนะครับนะมีห้วยเขนหลายพิมพ์เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นช่างชาวบ้านนะครับพี่นะเห็นไหมครับ อ่าองค์นี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่เห็นไหมครับเนื้อดูเนื้อนะครับเนื้อเนี่ยผิวพรายเงินขึ้นเลยนะครับ นะครับองค์นี้นะครับเป็นช่างชาวบ้านนะครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับพี่นะครับ นี่ครับดูครับผิวพรายเงินขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ อ่าองค์นี้เอา หกพัน บาทนะครับองค์นี้ หกพัน บาทนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับรูป รูปเหมือนนั่งเมฆนะครับพี่นะรูปเหมือนนั่งเมฆหลวงปู่หมุนนะครับ นี่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนนั่งเมฆหลวงปู่หมุนนะครับ นะครับดูครับ นี่ครับรูปเหมือนนั่งเมฆหลวงปู่หมุนเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร นะครับวัดท่าหลวงนะครับปีสองสี่ หกศูนย์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์มือกำนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ นี่ครับดูครับ เก่ามากเลยครับพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับ เก่ามากเลยครับเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาเป็นเสือหลวงพ่อวงรุ่นสองนะครับ เป็นเสือหล่อโบราณหลวงพ่อวงรุ่นสองนะครับ นี่ครับก้านเดิมๆเลยครับ นี่ครับหลวงพ่อวงรุ่นสองเอา แปดร้อยบาทครับเสือหลวงพ่อวงนะครับ อันนี้เป็นกีบบัวหลวงปู่บุญเนื้อ เนื้อผงยานะครับนะองค์นี้เนื้อผงยานะครับ นี่เป็นกีบบัวหลวงปู่บุญนะครับ สวยมากนะครับองค์นี้ครับ นี่นะครับดูครับ หลวงปู่บุญตรงนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาพระสมเด็จวัดเกตชัยโยองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับดูเนื้อครับโอ้โหเนื้อเก่าถึงยุคเลยครับพี่นะครับ เนื้อเม็ดดำเม็ดแดงมวลสารนะครับดูครับ อันนี้เป็นวัดเกตชัยโยนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ โอ้ดูเนื้อครับเนื้อสวยมากตรงนี้ครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นะครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับดูครับมีรอยหนอนด้นรอยปูไต่นะครับ นี่ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับหนึ่งพันบาทนะครับพร้อมกรอบเลยนะครับพี่นะ ต่อมาองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับดูครับแตกลายงาซุ้มนะครับดูครับ ซุ้มหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับซุ้มหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับพี่นะครับ อ่าเป็นพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนะครับองค์นี้นะครับ แปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนี้เป็นพิมพ์ เอออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับ หลายท่านเรียกไม่เหมือนกันนะครับไอ้พิมพ์นี้นะครับแต่ว่า ทันสมเด็จโตนะครับองค์นี้นะครับ ดูเนื้อนะครับพี่โอ้โห เนื้อโคตรจัดเลยครับพี่นะครับ เนื้อเก่าเนื้อจัดมากเลยครับองค์นี้ครับพี่นะครับดูครับ นี่ครับ โอ้โหดูเนื้อดิพี่ เนื้อจัดมากองค์นี้ครับ นี่ครับเนื้อจัดมากเลยครับพี่นะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับพี่ๆท่านใดสนใจทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับเป็นสมเด็จวัดเขาตะเขานะครับ อ่าเป็นสมเด็จวัดเขาตะเขานะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับ อ่านี่เป็นสมเด็จวัดเขาตะเขานะครับ อ่าสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ครับพี่ดูนะครับ นี่เก่าๆนะครับวัดเขาตะเขาองค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ โหดูเนื้อดิพี่ เนื้อจัดมากเลยพี่ดูครับ นะครับดูครับ ดูเนื้อนะครับพี่นะเนื้อสวยมากเลยครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเก่าๆเลยพี่นะครับเนื้อถึงยุคนะครับ เนื้อเก่าแก่งขึ้นผนึกขึ้นมาเลยนะฮะเนื้อต้องตกผนึกเลยนะครับ โหดูเนื้อดิพี่นะเก่ามากเลยพี่องค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยนะครับ ต่อมาองค์วัดเกตองค์สุดท้ายนะครับนะวัดเกตองค์สุดท้ายนะครับ นี่นะครับดูเนื้อนะครับโอ้โหดูเนื้อครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยครับพี่นะครับ นะครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับดูครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ ดูเนื้อนะครับ นะครับเก่าถึงยุคนะครับพี่นะ วัดเกตองค์สุดท้ายนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็น นะครับหลวงปู่นาคนะครับหลวงปู่นาคพิมพ์ไกเซอร์นะครับ นี่ครับหลวงปู่นาควัดระฆังพิมพ์ไกเซอร์นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ ดูนะครับเทียบกับนิ้วผมนะครับดูนะครับนี่ครับ อ่านะครับ ดูครับหลวงปู่นาคดูเนื้อครับเป็นเนื้อของพระสมเด็จโตล้วนๆเลยนะครับ นะครับเป็นเนื้อของสมเด็จ ที่แตกหักนะครับมาบดรวมนะครับ นี่ครับรวมกันแล้วก็กดพิมพ์เป็นเนื้อวัดระฆังล้วนๆเลยนะครับพี่นะครับ หลวงปู่นาคครับพี่ดูเนื้อครับนะครับเนื้อขึ้นฟองอากาศเลยครับพี่เห็นไหม เนี่ยขึ้นฟองอากาศขึ้นไขนะครับพี่นะนี่ครับ นี่ครับดูครับ นะครับ อยู่ในยุคของปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ยุคต้นเลยนะครับ เห็นไหมครับดูเนื้อครับเห็นไหมขึ้นไขเลยนะครับ นี่ครับ ยุคต้นนะครับ ปีสองสี่แปดห้านะครับเป็นเนื้อวัดระฆังล้วนๆเลยนะครับพี่นะครับองค์นี้เอา สองพัน บาทนะครับ ต่อมาเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับ อ่าอันนี้ มีหลายบล็อกนะครับพี่ดูนะครับอันนี้บล็อกอะไรไม่แน่ใจนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับดูเส้นรัศมีการปั๊มคมๆเลยพี่นะครับ นี่นะครับดูครับ หลวงพ่อแดงนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยพี่นะครับเหรียญนี้นะ นี่ ดูครับ นี่ครับดูครับสวยเดิมนะครับเหรียญนี้ครับ ดูครับนี่เส้นกระจายเลยครับพี่นะครับหลวงพ่อแดงอันนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญเนื้อเงินนะครับ นี่ครับเหรียญเนื้อเงินอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิม นะครับหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายนะครับ นี่ครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ดูเส้น เส้นรัศมีนะครับดูนะครับ อ่าเนื้อเงินปีสองห้าสามศูนย์นะครับ นะครับเนื้อเงินปีสองห้าสามศูนย์เนื้อเงินเหรียญนี้เอา สองพัน นะครับ สองพัน ต่อมาครับเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับ เดิมๆบ้านๆเลยนะพี่นะ นะครับ นี่ครับเดิมๆบ้านๆนะครับต้องช่องมรดกพระเครื่องเท่านั้นนะพี่นะ นะครับนี่พระบ้านๆจริงๆนะครับ ดูครับ อ่านี่ครับ ดูครับองค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับหลวงปู่มั่นนะครับ ต่อมามีเหรียญหลวงปู่สุขนะครับมาสามเหรียญเลยนะครับพี่นะแตกต่างพิมพ์กันไปนะครับ พระยุคเดียวกันเลยครับพี่นะเนื้อไขขึ้นเลยครับพี่นะครับ นี่ครับดูองค์แรกนะครับนี่เป็นเนื้อชินนะครับเป็นเนื้อชินนะครับ ไข่ขึ้นเลยอันนี้บัวแปดเม็ดนะครับพี่นะนี่ ไม่ใช่ บัวสิบเม็ดนะครับฐานจุดสิบจุดนะครับนี่ครับองค์แรกพิมพ์แรกนะครับ ต่อมาพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์รัศมีนะครับนะหรือเขาเรียกว่าพิมพ์ประธามณฑลนะครับ ไขขึ้นเลยนะครับพี่นะไขขึ้นเลยพี่นะครับ ต่อมาองค์ที่สามเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับ นี่ไขขึ้นเลยพี่นะครับ นี่ได้มาบ้านเดียวกันสามองค์เลยพี่นะครับ นี่ครับ มีรอยจานนะครับเห็นไหมครับ รอยจานเก่าๆบางๆเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวลองนึกเห็นไหมเห็นมีรอยวนๆไหมพี่นะครับนี่องค์แรกนะครับ มีรอยจานนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับเห็นไหมครับนี่เก่าๆเลยนะพี่นะเห็นไหม อันนี้องค์ที่สามนะครับดูครับ นี่ นะครับองค์ละหนึ่งพันบาทนะครับพี่องค์ละหนึ่งพันนะเก่ามากนะครับพี่นะเก่าถึงยุคนะครับพี่เนื้อตะกั่วนะครับ สร้างปีสองสี่หกศูนย์นะครับ ต่อมาครับ เป็นเหรียญ พ่อท่านเมฆนะครับวัด วัดเบิกนะครับ นี่ เหรียญพ่อท่านเมฆวัดเบิกนะครับพี่นะครับเป็นเหรียญ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับรุ่นหนึ่งนะครับพี่รุ่นหนึ่งเลยนะครับ เหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อกันรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันรุ่นแรกบล็อกสายฝนนะครับพี่นะครับหลวงพ่อกันรุ่นแรกบล็อกสายฝนเอา สองพัน บาทนะครับหลวงพ่อกันบล็อกสายฝนรุ่นแรกนะครับ หรือเขาเรียกว่าบล็อกเสี้ยนตองนะครับบล็อกเสี้ยนตองนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับรุ่นแรกนะครับ ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจอบใหญ่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจอบใหญ่ปีหนึ่งห้านะครับสวยมากครับพี่เหรียญนี้ครับ เดิมๆเก่าๆบ้านๆเลยครับนะครับเดิมๆเก่าๆบ้านๆเลยนะครับ อ่าสวยๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ เก่าๆบ้านๆปีหนึ่งห้านะครับเหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับพ่อเงินนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเหรียญนี้นะครับ อ่ามีเส้นขนแมววิ่งแนวนอนเต็มเลยนะครับ นะครับนี่วิ่งแนวนอนเต็มเลยนะครับเหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับเหรียญนี้แปดร้อยนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับ เป็นสมเด็จอรหังพิมพ์คะแนนนะครับ นี่ครับสมเด็จอรหังพิมพ์คะแนนนะครับพี่องค์นี้นะครับ เก่าๆบ้านๆเลยครับพี่นะครับดูครับ นี่สมเด็จอรหังพิมพ์คะแนนองค์นี้เอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับหายากมากเลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับมีพระเก่าๆบ้านๆนะครับ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เลือกชมสะสมบูชากันประมาณนี้เลยนะครับสนใจองค์ไหนติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์เข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับ วันนี้นะครับช่องมรดกพระเครื่องนะครับพระบ้านนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี แบบนี้ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมพระบ้านในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ